สวัสดีครับผมอยู่ในที่ Rrsuperbike ฮะวันนี้เราอยู่กับค่ายคาวาซากินะครับผมเป็น Z แปดร้อยนะฮะอันนี้ อันนี้ก็น้องเขามาใหม่ฮะเราให้น้องอาร์มล้างจัดทรงไปนะฮะคันนี้บอกว่าทีเด็ดมีฮะของแต่ง โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นสีเขียวดำนะสีนิยม ไล่มาด้านหน้าเลยครับอันนี้ก็ ทีเด็ดจะเป็นปั๊มล่างของ เอส พัน นะครับก็ไล่มาเป็นปั๊มบนด้วยนะฮะก็มี ขาจับเป็น อาร์ เอส วี นะฮะแท้ครับผมเนี่ยปั๊มซ้ายขวาของ เอส พัน ไล่มาปุ๊บเป็นนิชินนะ เบอร์ เก้าสิบเก้า ใหญ่ๆมือคลัตช์แต่งนะครับของ อาร์ แซด เอ็ม นะครับผมมือคลัตช์ นี่นิ่มๆเลย อ่ะเป็นชิวหน้าแต่งไฟเลี้ยวแต่ง แล้วก็มีแฮนด์แต่งด้วยนะครับของ เอ ซี อี นะของโมโต อ่ะคนนี้ก็ไล่คาร์บอนมานิดหน่อยนะ โอเคเบาะกิฟครับเบาะคนนั่งเบาะคนซ้อนกริป ป้ายทะเบียนสั้นไฟเลี้ยวแต่ง ยางหน้ายางหลังเหลือๆอ่าเนี่ยฮะไม่มีล้มนะฮะคันนี้ซ้ายขวาเครื่องกิฟๆครับแข็งเนียนๆเลย โอเค อ่ะฮะมาหลักๆก็จะเป็นไล่ slip-on ออกมาเป็นปลาโยชิมุระตัว อาร์ สิบเอ็ด นะฮะแท้ตรงรุ่นเลย หล่อๆฮะผม อ่ะนี่ กิฟๆนะครับผ้าใบเบรกสเตอร์โซ่เหลือๆอ่าใช้งานได้อีกยาว โอเคมาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะฮะก็ก่อนส่งรถเราสวิงให้อยู่แล้วฮะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องน้ำหล่อเย็นน้ำหล่อเย็นเช็คน้ำมันเบรกนะฮะของเหลวภายในเครื่องทั้งหมดเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่า Z แปดร้อยท่อโยชิมุระตัว อาร์ สิบเอ็ด จะลั่นยังไง โอเคครับนุ่มๆนะครับคันนี้ นี่เป็นรอบเดิมเบานะ เดี๋ยวเบิ้ลรอบสัก ห้าพัน แล้วกัน นี่รอบ ห้าพัน นะฮะ สัก หนึ่งหมื่น ครับผม ว้าว ผมบอกว้าวเลยนะฮะอันนี้เสียงลั่นมากก็เครื่องเย็นเนาะอาจจะมีคนนิดหน่อยคราวนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาทีนึงนะอาจจะเปิดดาวมา เก้าพัน ถึง สองหมื่น นี่แหละเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นปี สิบห้า สิบหกนี่แหละฮะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจอาซูไบนะฮะ หรือเซลล์ที่ขายอยู่ได้เลยอันนี้ได้ไปของแต่งคุ้มครับปั๊มล่าง เอส พัน ปั๊มบน เอส พัน นะฮะแล้วก็ของแต่งจุกจิกแล้วก็มีท่อมาให้ด้วย ได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับจบแน่นอนคันนี้ไงฝากเจ้า Z แปดร้อย คันนี้ด้วยครับผมสวัสดี ครับ